หลานพรมงคลมาลงน้ำที่สองให้จังหวะเริ่มจะผายบอลผายเบียดผายเสียดผายสีอะไรจริง
อร่อยก็ไปกินน้ำแดงครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทุกสายตาของท่านจดจ้องมองไปแปดร้อยเมตรทิศตะวันตก
เออ
สนามบรรณาสนาม
ครับ
สนามแข่งเรือนี้ครับเรือเที่ยวสุดท้าย จะใช้เวลาในการพายเรือสามสิบวินาที โอ้
สามสิบวินาที
เออ
โอ้คือสิโดน ปกติไม่เกินสิบวิ สิบวิ
และแล้ว
เที่ยวที่ สิบสี่ครับรอบชิงชนะเลิศถ้วยกอประเภทขันบาดบาด ก็ปล่อยออกมาแล้
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่
ว
สิบห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยันมาถึง สิบหก ตุลาคมวันสุดท้ายนี่คือประเภทถ้วยกอนะครับโอเพนชิงถ้วยพร้อมด้วยเงินรางวัลนะครับเอาละไว้ขยับสายตาทุกท่านครับยังบดบังไว้ต้นตาลอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งเริ่มจะเห็นหัวเรือปิ่มออกมานิดหน่อยหน่อยมาร่องน้ำที่หนึ่งขยับมาดูอ่อนแม่แก้วจากบ้านบุงสวยโรบุงเจริญเดิมคู่ขี้สูสีขึ้นมาครับให้จังหวะสามเคาะจังหวะสี่ตีกันเชียงด้านข้างมายืนสตงโยกให้จังหวะสามหัวผายเริ่มจะผายเริ่มจะเปิดครับหัวผายผายเปิดร่องน้ำที่สองอ่อนมงคลจากบ้านแก้เกี้ยงมายอมรถลาวาสองเคาะให้จังหวะป๊อกป๊อกป๊อกอีกทีร่องน้ำที่สามเริ่มจะร่มด้อยถอยลงไปประกายแก้วเริ่มจะช็อตไม่เฮ้ยประกายแก้วอูมุงเริ่มจะช็อตร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สี่ที่จะเชียงหนีขึ้นมาก่อนที่ฝั่งสปปลาวสาวน้อยนันดาริสปปลาวหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
สาวน้อยนันตรีจากสปปลาวจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้คอยดูกันต่อไปพรแม่แก้วจากบุงเจริญก็ไม่ยอมรถลาวาสอกเช่นเดียวกันกอดคอหอมแก้มกับพรมงคลจะบันจริงๆยังคู่กี้สูสีกันอยู่ดูดีๆมีนะวันดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอหัวพิงหัวท้ายเป็นท้ายน้ำแต่กระเซ็นเห็นผู้ขอดูมานี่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 หนีเป็นนี่ก็ต้องหนีหนีไม่ออกบอกไม่ได้พรแม่แก้วจากบุงเจริญก็บอกว่าจะออกไหมพรมงคลก็ไม่ต้องออกจะมันเงี้ยนี่ก็เชียงแรงขึ้นมาควบคู่กับประกายแก้วหนึ่งจากบ้านหัวหงหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายสาวน้อยนั่นตะเลจากดาวแหก็ไม่ยอมลดลาวาศอกเช่นเดียวกันกอดคอหอมแก้มสลัดทันหรือไม่ทันพรมงคลจากบ้านเงี้ยสลัดออกทันหรือไม่ทันหัวเหลื่อมขึ้นมาเล็กน้อยประกายแก้วจี้ขึ้นมาพรมงคลสลัดแล้วสลัดแล้วหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายพรแม่แก้วบุงเจริญยังคู่กี้สูสีดูดีๆมีรางวั
เอาละไว้ดูดีๆมีรางวัลครับดูสิสูสีผายบทผายเบียดผายเสียดผายสีเอาละครับไม่รู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าผู้ว่าหรือนายอำเภอเด็กผู้ได้ผู้ใหญ่ดูดีกระเทยดูฝีพายแม่ชีดูแล้วไม่เอามันลงทางเสียเวลาหลงทันดาเสียขันเป็นเอาแล้วเว้ยเฮ้ยมารองน้ำที่หนึ่งเริ่มจะตีกันเสียงเรื่องมาที่ตัวหน่อยขอนแม่แก้วขอนแม่แก้วจากนั้นบุญช่วยขอนแม่แก้วจากบุญช่วยครับครับท่านนายกท่านนายกสมใจขาวสะอาดขอบคุณท่านนายกอบตพระหลานขอนมงคลมารองน้ำที่สองให้จังหวะเริ่มจะผายบอลไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมีอะไรจริง
ล หนีได้ไม่ได้หนีออกบอกเลยขอนแม่แก้วจากบุญเจริญ
ถ้าเป็นแบบนี้ผู้บรรยายก็บอกคำเดียวว่า สวัสดีครับท่านนายกสมชัยสายสายท่านนายกการบริหารส่วนตำบลพระราม วันที่สี่ที่ห้าอย่าลืมสนามปากแซง แล้วก็ท่านรองปัญญาเข้าโสหะท่านผู้ช่วยหมวดที่คนสายสื่อ ถ้าท่านไม่เรียกใช้บริการเราไม่เอาเครื่องเสียงตัวเอง เราจะขึ้นเสียงตัวเอง เรา เอง เดี๋ยวเราพบกันแข่งขันเป็นทาง